What the dog doing?
What's up YouTube วันนี้เราจะไปหาพวกทีม Sentinels กัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันครับ
เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำ Gastopup ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้น ก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add Line ไปเลยครับ Gastopup อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคน คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Masters Bangkok นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Sentinels ก็เล่นเกมล่าสุดของตัวเองแล้วก็แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือตกรอบไปแล้ว ก็หลังตกรอบเขาได้จัด fan meet นั่นเองนะครับผมที่ร้านชื่อว่า Classy ทองหล่อ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะประมาณนี้ ก็ fan meet ก็จะเริ่มประมาณบ่ายสามนั่นเองนะผมแล้วตอนนี้ก็บ่ายสองและผมขับจากบ้านไปร้านเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะถึงพอดีก็ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันครับ
What the dog doing?
โอเคครับ ตอนนี้ตั๊กก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วร้านก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของร้านก่อน นี่ครับผมร้านนะครับ S Classy นั่นเองนะผม ผมไม่รู้ว่า S Classy หรือเปล่านะ แล้วก็นี่ทำร้านนี้เลย โอเค ตื่นเต้นหน่อยเฮียจะได้เจอ Sentinel แล้วครับแชท ก็ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยนะ คนเยอะมาก เยอะแบบเยอะจัดอะ แล้วผมไม่รู้ผมจะเข้าได้แล้วนะ เพราะว่าเราก็มาช้าหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ จะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ player ก็จะอยู่ ด้านหลังตรงนู้นสักที่หนึ่ง ก็ ไอ้เหี้ยตื่นเต้น คนเยอะมาก แล้วก็มีขาย merchandise อะไรด้วย ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามี merch อะไรบ้าง ส่วนตัวจับมันไปที่เรียบร้อยแล้ว คือเข้ามาเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องรอ รอแถวนะครับ คนเยอะจริง ไม่คิดว่าประกาศปุ๊บปั๊บแล้วจะคนเยอะขนาดนี้นะ คือแบบ ดูดิ คนเยอะมากครับแชท
แต่ว่าตื่นเต้นนะครับ มีมา player หมดเลย มีแคปเล่นด้วย ผมผมโคตรชอบแคปเล่นเลยทางในฐานะโค้ชนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่า จะได้ถ่ายรูปหรือเปล่า เพราะเหมือนมันจะมีสองแถว แถวหนึ่งไว้ sign in คือแบบให้เซ็นพวกเจอทรงเจอซี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอีกแถวหนึ่งก็จะแบบเอาไปถ่ายรูป ซึ่งเวลาก็ไม่ค่อยจะมีเพราะต้องกลับไป watch party <laughs> ก็เดี๋ยวดูวันนี้อาจจะมีทรงบิดนะครับก็เดี๋ยวว่ากันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับ เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม นี่อยู่ข้างหลังแล้ว อีกนิดเดียว ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้ต้องพูดที่อะไรอะคือแบบกูต้องไปพูดอะไร สวัสดีครับ ผมนายจัสปาลซิง อายุ ยี่สิบสอง ขวบ เป็นแฟนคลับใหญ่ที่สุดของคุณบนโลก <laughs> โอ้ยเฮียไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวว่ากันหน้าดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง Oh, nice to meet you, dude.
Nice to meet you, man.
Can you sign this for me?
Yeah, I got you.
Thank you.
Uh, do you care where? Anywhere?
Anywhere, just do it. ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับแบงค์นะครับผม Can you say something to the Thai fans?
Yeah, sure.
Uh, anything. What do you want to say?
Uh, I'll say thank you for the support. Sorry about the <laughs> performance.
Shit, all good, dude.
Okay.
Nice match, man.
Thank you, man. Appreciate it.
Can I have a picture?
Yeah.
Can I have this one? Thank you. Can you sign this for me?
Yeah, of course.
Thank you.
Good choice. Good choice.
For sure.
Wait, hold on. All right.
Anywhere, anywhere.
You will I have a black pen, so if I sign there, it's
Oh, okay. นะครับแล้วอยู่กับ The Go นะครับผม Narrate ครับ Alright, let's go.
yeah.
Um, anything you want to say to the Thai fans?
Oh, yo, shout out to Thai fans. They're pretty insane. The crowd was awesome while we were there. Obviously, we lost, but it was pretty sick.
All good. Yeah, you guys were amazing though.
Yeah.
Okay, let me ask you, what's your favorite? Have you tried Thai food?
Yeah.
What's your favorite one?
I mean, Pad Kaprao.
Holy.
I mean, I've been spamming Pad Kaprao because, I mean, I'm a picky eater anyways, and Pad Kaprao is like pretty good.
Uh-huh.
So
All right, shit.
spamming it.
All right, thank you. Thank you so much. Can I have a picture?
Yeah.
Yo, what up? Can I have a fist bump? Thank you, dude. Peace. Can you sign this for me? ตอนนี้ครับเราตอนนี้ครับเราอยู่กับ The Insane นะครับผม Duelist นะครับผม Second นั่นเองนะครับ The insane duelist.
Oh, thank you, bro.
<laughs> Anything you want to say to the Thai fans?
I love mango sticky rice.
Holy, good choice, good choice, good choice. <laughs> I can have a picture. นะครับเราก็อยู่กับ The Daddy นะครับผม
Nice to meet you.
Nice to meet you. Can you sign this for me?
Of course.
Thank you. นี่ครับ คนนี้นะครับผม The Daddy of all time นะครับ ผมชอบดูเขา twerk นะครับ Bro, I used to watch you when you were twerking with a wall.
Yeah, on V one. That's a long time.
Yeah, yeah. I've been following you since then.
That's a long Now I'm getting old. I'm getting.
Nah, dude, you're still goated.
Thank you. I appreciate that.
Thank you so much, man. Can I have a picture?
Yeah, yeah.
Uh, uh, ตอนนี้ครับ คนสุดท้ายนะครับ The best I G L in the game.
Thank you, bro. I appreciate it.
Can you sign this for me? Of course. Thank you. ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับ
You want to sign it?
The Cinema Man นะครับผม
No.
All right, thank you so much, man. Dude, you're the the absolute cinema guy, dude.
Thank you, bro. I appreciate it.
Yesterday, yesterday, your the, the aura, man, was insane.
You felt it? <laughs>
Holy shit, it was through the screen. I was doing watch party. It was insane.
Thank you, bro. I appreciate it.
A- Anything you want to say to the Thai fans?
Uh, I appreciate all the Thai fans. Sorry, I don't know like many words, but you guys are great. Food is great, and I love the vibes.
All right, thank you so much, man. Thank you, thank you.
Thank you, bro.
Can I have a picture?
Appreciate it. Yeah, of course.
Uh, the best coach in game. Let's go.
Hey, how you doing?
You can you sign this for me?
Yes, absolutely.
Thank you. นะครับต่อไปนะครับผม เราก็อยู่กับโค้ชเซตนะครับ Kaplan, one of the best coach, Megamind.
Thank you.
Has anybody told you you look like Shroud?
A few different times. <laughs>
You actually look like Shroud. Anything you want to say to the Thai fans?
Thank you very much for the support. Uh, ขอบคุณครับ
All right, thank you so much, man.
<laughs> Thank you.
Thank you. Can I have a picture?
Of course, yeah. Thank you. Thanks for the support. Bye-bye. Hey, welcome back. No problem. Of course, yeah. Thank you. Thanks.
ตอนนี้ก็ถ่ายครบแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็เพิ่งเจอทุกคนใหม่ ไม่ไม่รู้จะพูดยังไง คือไอ้แค่โคตรโคตรโคตร insane อะแบบไม่รู้สึกได้ถึงออร่าแบบโดยเฉพาะตอนที่ผมเจอ zelsis jjaz แล้วก็ Kaplan นะผมสามคนนี้คือแบบ <sighs> ไอ้เหี้ยคือตื่นผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆมันเวอร์จริงๆไหมแต่ก็ถ้าตอนถ่ายแล้วมันอาจจะแบบช้าเอ้ยมันอาจจะแบบเร็วไปนิดนึงหรือแบบ มันดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะคนต่อแถวเยอะนะครับคือดูข้างหลังผมนะครับโอ้โหคือคนเขาก็ยังต่อแถวกันอยู่แล้วก็แบบมันแถวเดียวให้เซ็นให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบนิดนึงจะได้คนอื่นได้ไปต่อได้ไงอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะไม่ได้ถามอะไรหรือว่าคุยอะไรเยอะแต่ก็ ไอเชี่ยโคตรโคตร insane อะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามี merch อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมซื้ออะไรมาบ้างก็เดี๋ยวผมพาไปดูนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือรีบกลับมาก คืองานคนเยอะมาก ฝนก็ตก รถก็ติด แล้วผมต้องกลับมา watch party อีกนั่นเองนะ ผมก็เลยแบบว่ารีบมารีบกลับมา ก็หวังว่า ทุกคนจะชอบบรรยากาศงานนะ เดี๋ยวผมรีวิวมาก่อนว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Jersey นั่นเองนะครับผมนี่ Sentinel นะครับ Sentinel Bangkok version นะครับผมอันนี้เป็นแบบว่าลายที่เขาทำมาเพื่อมา Masters Bangkok นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเนาะ ข้างๆก็จะเป็นลายไฟนะครับ ลายไฟ อ่า เป็นแบบ ทองดำแดง เออเนาะ สวย อันนี้ผมซื้อไซส์ L มานะครับ L ตัวละ สองพันแปดร้อย ครับทุกคน แต่ก็เป็นเจอร์ซี่แรกนะครับ ของผมที่ผมอยากได้มานานละ ก็ อืม โอเค คุ้ม และอีกอย่างหนึ่งนะผมที่ผมซื้อมา คือผมต้องการเมาส์ใหม่พอดี แล้วในงานนะครับผมมีขาย Sentinel X Razer Viper วี ทรี Pro นั่นเองนะผม อ่า แค่นั้นไม่พอผมเอาลายเซ็น player มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น Narrate zelsis นะครับผม แล้วก็ Second นะครับ แล้วก็เป็น Gunter นะครับ ที่เป็น Analyst นะครับผม แล้วฝั่งหนึ่งก็จะเป็น John คิว ที ครับ Absolute Cinema นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ Big Brain Coach นะครับผม Cap เล่นนั่นเองนะครับ ก็ใครอยากเห็นเจ้าตัวรีวิวของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมมา unbox แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ก็บอกเลยว่าสวยมากๆ เท่มากๆนะครับ แต่ก็แพงอยู่เหมือนกัน ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปไปเจอทีม Sentinels นั่นเองนะครับ ถ้ามันผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษด้วย ถ้ามันรวดเร็วหรือว่าดูแบบ ไม่ professional ก็ขอโทษด้วยนะครับ คือคนมันเยอะจริงๆ แล้วเราถ่ายนานไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้เกียรติคนอื่นด้วยเนาะ คือแบบมันต้องรีบถ่ายรีบออกนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ใครอยากเห็นรูปที่ผมถ่ายกับ player ทุกคนก็สามารถไปดูใน Instagram ของผมได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ผมถ่ายกับ player ไว้ทุกคนเลยนะครับ ก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย และคลิปนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วไปเจอกันในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม